สวัสดีครับผมสิงเท่ามาเจอกันเพลงสากลอีกหนึ่งเพลงครับ New Kid in Town ครับเพลงนี้อยู่ใน key E ท่อนแรกที่เราเล่นนะครับจะเป็น double stop หน่อยเล่นสายคู่สายสามกับสายสี่ ทาบ ช่องที่สี่นะครับสายสามกับสายสี่ เนี่ย เราเน้นสายสี่กับสายสามนะแล้วก็ hammer on มาช่องที่หกนิ้วนาง hammer on มาช่องที่หกนะสายสี่ครับแต่นิ้วชี้เรายังทาบสายสามช่องที่สี่อยู่ hammer on มาแล้วก็ pull off หนึ่ง แล้วก็นิ้วก้อยขึ้นมาสายห้าช่องที่เจ็ด แล้วก็ลงไป hammer on มือขวาดีดลง downstroke พอต่อไป ขยับขึ้นมาสายห้า ครับ ช่องที่สี่เหมือนเดิม hammer on มาช่องที่หก แล้วก็นิ้วก้อยมาสายหกช่องที่เจ็ด hammer on มาครับสี่มาหก แล้วนิ้วก้อยขึ้นมาสายหกช่องที่เจ็ดแล้วก็ลงมานิ้วชี้ลงมาทาบ กดสายคู่สายสี่กับสายสามช่องที่หกแล้วสไลด์ถอยหลังมาช่องที่สี่ อ่าต่อจากนั้นเป็นคู่นิ้วกลางสายสามช่องที่เก้านิ้วนางสายสองช่องที่สิบ อ่าแต๊ดแต๊ด สามครั้ง แล้วก็ถอยไปช่องที่หกกับเจ็ดหกก็นิ้วกลางสายสามช่องที่หก นิ้วนางสายสองช่องที่เจ็ด แล้วก็ตรงถอยมาช่องที่ สี่แล้วก็นิ้วนางสายสองช่องที่ห้า แล้วก็มาช่องที่หนึ่ง นะ ช่องที่สิบเนี่ย สิบ เจ็ด ห้า แล้วก็ช่องที่สองตรงนี้ สองเป็นนิ้วนาง อ่าจากนั้นก็เป็นเป็นสายคู่สายหนึ่งกับสายสองช่องที่สิบสองช่องเดียวกันนิ้วกลางกับนิ้วนาง สามครั้ง สิบสอง เก้า เจ็ด ห้า แล้วสไลด์ถอยหลังมาช่องที่สี่ แล้วก็เป็นสายสองกับสายหนึ่งเปล่า นะห้ากับสี่ถอยหลัง หรือสายสองสายหนึ่งเปล่าแล้วก็มา harmonic สายสองกับสายหนึ่งช่องที่สิบสอง อ่าแล้วจากนั้นก็มาช่องที่ห้า นะห้าก็วาง ตรงถึงกลางระหว่างเส้นเฟดช่องที่ ช่องที่ช่องที่ห้ากับช่องที่หก เสียงไม่ออกชัดหน่อยตรงนี้นะ อ่ามาถึงท่อน picking ตรงนี้จะส่งเข้าท่อนฮุก เริ่มต้นที่คอร์ด E ก่อน คอร์ด A ก็นิ้วชี้สายสามช่องที่หนึ่ง นิ้วนางสายสี่ช่องที่สองนิ้วกลางสายห้าช่องที่สองอ่าเราจะ picking ตั้งแต่สายสี่ลงมาสี่ สาม สอง หนึ่ง อ่าจากนั้นไป F sharp minor ครับ ตรงนี้นิ้ว F sharp ก็นิ้วชี้สายสามช่องที่สองนิ้วนางสายสี่ช่องที่สี่ไล่ลงไปสี่ สาม สอง หนึ่ง อ่าต่อไป ตัวนี้อ่า G sharp sus กับนิ้วชี้ก็ทาบสายหนึ่งสายสองช่องที่สี่ นิ้วนางสายสี่ช่องที่หกนิ้วก้อยสายสามช่องที่หก อย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวตอนขา ขึ้นมานิ้วนิ้วกลางก็จะกลับมาเป็น G sharp ช่องเป็นสายสามช่องที่ห้าอาจจะเป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ไล่ลงไปถึงสายหนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นนิ้วก้อยปล่อยแล้วก็นิ้วกลางมาสายสามช่องที่ห้า อ่าลักษณะนี้ อ่าครับโอเค อ่ะทีนี้เรามาดูท่อนโซโล่กลางบ้างครับโซโล่กลางก็อยู่ในช่วงนี้คอร์ด E ก็นิ้วชี้ใส่สามช่องที่หนึ่ง อ่ะเราจะดีดแล้วก็สไลด์ทิ้ง อ่าสไลด์ทิ้งประมาณนี้ แล้วก็มาดีดสายหนึ่งเปล่า คอร์ดที่สองก็นิ้วชี้ขยับมาใส่สามช่องที่สี่ สไลด์ทิ้งก็มาสลับสายหนึ่งเช่นเดิมครับสายหนึ่งเปล่า จากนั้นก็มาช่องที่เก้า ช่องที่เก้าสไลด์มาถึงช่องที่สิบสาม แล้วก็ถอยมาช่องที่สี่สิบเอ็ด แล้วถอยมาช่องที่แปด อ่าแบบนี้ จากนั้น สายสองช่องที่สิบเจ็ด สามครั้งหนึ่งสองสาม pull off มาสิบสี่ สายสามช่องที่สิบหก ดัน คลายลงมาสิบสี่ จะขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหก มาอย่างนี้สามครั้งนะ pull off มาสิบสี่ สายสามช่องที่สิบ หกดัน แล้วก็ดันคลายลงมาก็มาดัน นิ้วก้อยมาสายสองช่องที่ สิบเจ็ด แล้วก็มาดันแล้วมาดีดสายสามช่องที่สิบหกที่เราที่เราดันค้างอยู่ คลายลงมา สิบสี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหก แล้วลงมาสายสามช่องที่สิบหก สไลด์มาสิบแปด ลงมาสายสองช่องที่สิบเจ็ด สายสองช่องที่สิบเก้า ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบเก้าดัน คลายลงมา สายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด pull off มาสิบหก แล้วมาลงช่องที่สิบเจ็ด แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบหก ขึ้นมาสายสองสิบเก้า สิบเจ็ด สิบหก อ่า สิบหก สิบเก้าสิบเจ็ดสิบหก อืมลักษณะนี้ ทีนี้เรามาดูท่อนที่จะเปลี่ยนคีย์กันบ้างนะครับ ท่อนที่จะเปลี่ยนคีย์เริ่มต้นด้วยคอร์ด C sharp minor ครับ ทาบช่องที่เก้าทุกสายเลย แล้วก็ นิ้วนางสายห้าช่องที่สิบเอ็ดนิ้วก้อยสายสี่ช่องที่สิบเอ็ดแต่เราจะใช้สายหกแล้วก็สี่ สาม สอง หนึ่ง ไล่ทีละสาย สายหกก่อน ก็มาสายสี่ สายสาม สายสอง จากนั้นก็ไป F sharp เจ็ด sharp เจ็ดก็นิ้วชี้ทาบทุกสายช่องที่สอง นิ้วกลางสายสามช่องที่สามนิ้วนางสายห้าช่องที่สี่ ไล่ตั้งแต่สายหกลงไปจนถึงสายสายสาม ก็มาสายสอง จากนั้นมา A minor A minor ตัวนี้ทาบช่องที่ห้าทุกสายนะแล้วก็นิ้วนางสายห้าช่องที่เจ็ดนิ้วก้อยสายสี่ช่องที่เจ็ด จากนั้นก็ไป ดี เจ็ด ดี เจ็ด นิ้วชี้ก็ยังทาบอยู่แล้วก็ขยับนิ้วนางมาสายสี่ช่องที่เจ็ด นิ้วก้อยสายสองช่องที่เจ็ด แค่นี้เองครับ แล้วก็มาลงคอร์ด G อ่าต่อไปก็เป็น G major อ่า อ่ามาดูโซโล่ต่อชุดแรกนะครับหลังจากเป็นคีย์ อ่าตรงนี้เราจะใช้ pick กับนิ้วผสมกันสายสี่ครับเริ่มที่สายสี่ช่องที่เจ็ดสไลด์มาเก้า แล้วก็มาสายสองช่องที่แปด แล้วก็สายสี่ช่องที่เก้าสไลด์ถอยหลังมาช่องที่เจ็ด แล้วก็ นิ้วนางลงมาสายสองช่องช่องที่เจ็ดอ่ามือขวาแล้วก็ดีด แล้วก็มาดีดสายสี่ช่องที่เจ็ด สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ห้า อ่าแล้วก็มาดีดสายสองช่องที่ห้า แล้วขึ้นมาดีดสายสี่ช่องที่สี่ครับเป็นมือซ้ายก็นิ้วชี้ ถอยมาช่องที่สี่ของสายสี่แล้วก็สไลด์ถอยหลังมาช่องที่สอง อ่า pick จะอยู่สายสี่นิ้วกลางนิ้วอยู่สายสองนะครับ จะเริ่มตัวแรกสไลด์จากช่องที่เจ็ดมาเก้า ก็สายสองช่องที่แปด แล้วก็ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เก้าสไลด์ถอยหลังมาเจ็ด อ่าสายสองช่องที่เจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่เจ็ดถอยหลังมาช่องที่ห้า สายสองช่องที่ห้า อ่าแล้วนิ้วชี้มาสายสี่ช่องที่สี่ถอยหลังช่องที่สอง อ่า อ่ามาดูโซโล่ต่อชุดต่อมา จากนั้นจะมาดันสายสามช่องที่เจ็ด นะครับ ดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีด จากนั้นก็สไลด์ สายสี่นะสายสี่มาถึงช่องที่สิบสอง แล้วมาดันสายสองช่องที่สิบสอง ดันครึ่งหนึ่ง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสองหนึ่งครั้ง มาดันสายสองช่องที่สิบสาม เป็นลักษณะนี้ อ่ามาโซโล่ชุดต่อไปนะครับโซโล่ต่อชุดต่อไปก็เป็นบล็อกคอร์ด G ดันอ่าสไลด์จาก สายสามช่องที่สิบสี่มาสิบหก แล้วก็สายหนึ่งจะมาเป็น pick เออ pick กับนิ้วนิ้วจะเป็นมือขวานะมือขวานิ้ว ใช้นิ้ว ดันดันดึงขึ้น มือซ้ายก็จะเป็นนิ้วชี้สายหนึ่งช่องที่สิบห้า ครับสไลด์สิบสี่มาสิบหก แล้วก็นิ้วมาดึงสายหนึ่งช่องที่สิบห้า จะถอยมาเป็นคู่ช่องที่สิบสี่ นิ้วกลาง สายสามช่องที่สิบสี่นิ้วนางสายหนึ่งที่สิบสี่มือขวาก็ pick อยู่สายสามนิ้วอยู่สายหนึ่งดึง แล้วถอยมาช่องที่สิบสอง อ่าแล้วก็นิ้วชี้มาสายหนึ่งช่องที่สิบ นิ้วกลางสายสามช่องที่สิบเอ็ด มีตัวแรกตัวเดียวที่ไม่ใช้ควบ จะเป็น pick สไลด์มาก่อนนะสายสามช่องที่สิบสี่มาสิบหก แล้วก็นิ้ว จะได้ก็จะเป็นควบ สิบสี่สิบสอง แล้วก็มาสิบกับสิบเอ็ด อ่ะทีนี้เรามาดูโซโล่ชุดสุดท้ายนะครับ ตอนช่วงอ่าพุทโธไปแล้ว เป็นคอร์ด G นะครับตรงนี้ มา stop ทาบหนึ่งสายหนึ่งสายสองช่องที่สาม สไลด์มาห้าก็ถอยหลัง นะครับสามมาห้าแล้วก็ถอยมาช่องสามเหมือนเดิม จากนั้นก็เปลี่ยนมาตรงนี้จับเป็นคอร์ด D นี้นิ้วกลางสายสองช่องที่สาม นิ้วชี้สายสามช่องที่สองก็เหมือนกันเดินหน้ามาสองช่องแล้วก็ถอยหลัง มาสายสามเปล่านะ หลังจากที่เราสไลด์กลับ มาสายสามเปล่าแล้วค่อยมาสายสี่ช่องที่สอง นิ้วชี้มาสายสี่ช่องที่หนึ่ง ตัวนี้จะมาเป็น บี เซเว่น นิ้วกลางมาสายสามช่องที่สอง สายสองเปล่า นิ้วนางมาสายหนึ่งช่องที่สอง เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วขึ้นมาสายหก สามสองเปล่า สายสามนิ้วกลางนิ้วชี้สายสองก็สายหกเปล่า แล้วก็จับ E minor เซเว่น นิ้วชี้ใส่ห้าช่องที่สองนิ้วกลางสายสี่ช่องที่สองแล้วนิ้วก้อยมา ใส่สองช่องที่สาม แล้วก็มา A สามชุดนะ E minor เซเว่น แล้วก็มา A ทาบตรงนี้ แล้วก็มาลง A minor แล้วก็มา บี เซเว่น บี เซเว่น กับนิ้วชี้สายสี่ช่องที่หนึ่งนิ้วกลางสายห้าช่องที่สองนิ้วนางสายสี่ช่องที่สอง นิ้วก้อยสายหนึ่งช่องที่สอง แล้วก็มา E ตรง มา D สายหนึ่งสายสองเปล่า แล้วก็มา G sharp G sharp ก็จะเป็นนิ้วนางสายสี่ช่องที่หกแล้วก็มาดีสายหนึ่งสายสองเปล่า แล้วก็มา A sus ทู A sus ทู เราก็จับแค่นี้แล้วพอเราใช้สายห้าก็สายหนึ่งสายสอง จากนั้นก็จะเป็น อ่าลายคู่ สามครั้ง ก็สองสอง แล้วก็มา E นะสายสี่กับสายหนึ่งช่องที่สี่เออสายสามช่องที่สี่แล้วก็สายหนึ่งช่องที่สี่ก็เป็นนิ้วกลางกับนิ้วนาง แล้วก็ถอนช่องที่สอง แล้วก็มา E นิ้วชี้สายสามช่องที่หนึ่ง แล้วก็มา G sharp ดีสายหนึ่งสายสอง A อ่าตอนนี้ก็เหมือนเดิม พอชุดที่สามตรงนี้เป็นคอร์ด A A ตรงนี้ แล้วก็มาเป็น A minor E แล้วก็มาลง C sharp minor เซเว่น วนมาจนจบแล้ว โอเคนะครับลองไปฝึกดู